สิ่งที่เป็นจุดอ่อนที่สุดของประเทศไทยก็สองเรื่องก็คือเรื่องสถาบัน กับเรื่องของ การวิจัยพัฒนาและการพัฒนาคนดูเรื่องเศรษฐกิจก่อนเราลองไปดูบริษัทใหญ่ที่สุดสิบอันดับในตลาดหลักทรัพย์เราจะเห็นว่าในประเทศที่กำลังมีความก้าวหน้าทั้งหลายเนี่ยสิบอันดับที่ใหญ่ที่สุดเป็นบริษัทที่บางทีเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีเลยและที่สำคัญก็คือในประเทศที่ก้าวหน้าเนี่ยสิบอันดับแรกขณะนี้เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหมดประเทศไทยเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนมานานมากแล้วน่าจะมีแค่หนึ่งบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีบ้างคือเดลต้านอกนั้นคือ รัฐวิสาหกิจเดิม ธุรกิจที่ผูกขาด ความยากของการที่จะก้าวพ้นจากสภาพปัจจุบันเนี่ยลองไปนำเสนอความคิดดีๆกับธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศไทยปฏิกิริยาจะเหมือนกันหมดครับเขาจะบอกเออน่าสนใจมากแต่ถามว่ามีความกระตือรือร้นไหมที่จะทำคำตอบคือไม่มีเพราะเขาไม่ต้องแข่งขันก็เราอยู่กันแบบนี้ เขาก็อยู่ได้ เติบโตได้ถ้าเขาโตแบบนี้แล้วสังคมที่เหลือนี่มันไม่โตเลยแล้วเขาจะไปขายใครวันนี้เขาก็มีคำตอบแล้วว่าถึงวันนั้นเขาก็ไปลงทุนในต่างประเทศ